โอ้โห มาดูบีโกเนียฮะ ร้านคุณโน้ตฮะ สวยมากๆเลยเนี่ย นะถือว่าแปลกมากเลยนะ แล้วก็ยังไม่เคยเห็นนะเนี่ย นี่เพิ่งเคยเห็นเนี่ย เจ้าของบอกจำชื่อไม่ได้ แต่ก็รู้ว่าเป็นตระกูลบีโกเนียฮะ เดี๋ยวน้าเล็กจะไปหาชื่อให้ นะ นี่ฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ วันนี้มาร้านคุณโน้ตอีกนะ ตลาดนัดเราก็ถือว่า วันนี้เริ่มจะเต็มสูบเข้ามาแล้วนะ มีตลาดนัดใหญ่นะ แต่วันนี้น้าเล็กมาเห็นไม้สวยๆเด็ดๆโดนใจนะ เพราะอันอื่นก็ถ่ายให้ชมกันหมดแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะ แต่ที่โดนใจวันนี้ก็คือนี่แหละ บีโกเนียนะฮะ บีโกเนียสวยๆนะ เจ้าของบอกจำชื่อไม่ได้ นี่ฮะ โหใบ มันสวยอะใบมันออกเนี้ย แล้วก็ มันจะมีขอบหยักๆขอบ ขีดเป็นสีม่วง อันนี้ลายชมพูนิดนึงนะ สวยนะเนี่ย สวยงามฮะ สวยงาม สวยงามมากๆเลย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะตระกูลนี้แล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายด้วย นะ ถ้ามีเวลาเอาใจใส่นี่ดีมากนะสวยด้วยเนี่ย ลายเขาออกแบบ ด่างขาวเขียวชมพู สีน้ำตาล โอ้โห หลากหลายมากฮะ สวยงาม อันนี้ราคาอยู่ที่ 450 นะก็ ถือว่าจับต้องได้ฮะ ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะฮะ ส่วนใครที่มาไม่ได้นะ ก็ทักไปเลยฮะ ID Line คุณโน้ตฮะ นะ ถ้าสนใจทักมา เดี๋ยวน้าเล็กจะบอก ID Line ให้ นะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ก็น่ารักเนี่ย นี่มันเป็น ขอบสีน้ำตาลนะ ขอบใบสีแบบน้ำตาลเข้มเลยฮะนะ ข้างในก็ยังมีขอบสีน้ำตาลแล้วตรงกระดูกตรงกลางด้วย โอ้โห และส่วนนี้ก็มันเห็นขาวๆมันคือเหมือนเป็นสีเงินนะ เนี่ย สีเงินมันวาวเลย สวยฮะสวย เดี๋ยวดูหลังใบฮะเนี่ยหลังใบ หลังใบออกสีเขียวเนี่ย แล้วก็ แถบก็จะเป็นสี น้ำตาลแดงนะ ถ้าเป็นด้านหน้าจะเป็นสีน้ำตาลเข้มตรงนี้จะเป็นสีเงิน ก็ สวยงามดีฮะนะ น่ารักน่ารัก450เหมือนกันนะใครสนใจก็ ทักมาได้นะ หรือว่าใครอยู่แถวนี้ก็ รีบมาฮะนะเดี๋ยวไม่ทันฮะเพราะว่า ของมีน้อย นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะมีเหมือนเดิมนะ ตระกูลฟิโลเดนดอนนะสวยๆเหมือนเดิมฮะ อาทิตย์ที่แล้วมายังไงก็อย่างนั้น นะ ที่มีพิเศษก็นี่แหละฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ